สวัสดีครับพี่น้องขณะนี้ผมอยู่ที่ประตูระบายน้ำท่าเอียดนะครับ บ้านโนนทันหมู่ที่2ครับตำบลโพชัยอำเภอโคกโพชัยจังหวัดขอนแก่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 นครับพี่น้องเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ้งประตูระบายน้ำหรือว่าเขื่อนเล็กๆนั่นเองนะครับ ไปกันเลยครับพี่น้อง ชาวเลย
ยามรอบ ยามรอบเขาก็ลักเอาปลาเขากรีดรอบ
โอ้ย
เขาเอามีดกรีดรอบลักเอาฮอดปลา
แม่มันอยู่ทั้งหน้าเขื่อนพุ่นทั้งพุ่นเด้อ ครับพี่น้องพาพี่น้องมาเบิ่งหน้าเขื่อนกันจักหน่อยครับพี่น้องขณะนี้ ทางกรมชลประทาน นะครับได้เปิดประตูระบายน้ำหนึ่งบานประตูนะครับพี่น้องอู้น้ำนะครับพี่น้อง นะครับ ได้เปิดประตูระบายน้ำหนึ่งช่องหนึ่งบานประตูแต่ว่าเปิดขึ้น หลายเติบอยู่ครับคือขึ้นมาเกือบเครื่อง นะครับเกือบเครื่องช่อง นะครับพี่น้อง ครั้งนี้พาพี่น้องไปเบื้องหน้าเขื่อน ตอนนี้น้ำ หนุนขึ้นมา เยอะพอสมควรนะครับพี่น้องเพราะฉะนั้นทางชลประทานก็เลยได้เปิดประตูระบายน้ำออกไปนะครับเพื่อจะรองรับน้ำฝนซึ่งจะ เดินทางมาจาก จังหวัดชัยภูมินะครับพี่น้องเป็นแม่น้ำชีนั่นเองนะครับพี่น้องก็จะเดินทางมา ละอยู่ตรงนี้นะครับพี่น้องโอ้ยโอ้ยน้ำนะครับพี่น้อง เบิ่ง เพิ่นกำลังหาปลากันกับนี้นะครับพี่น้องเพราะว่าน้ำตัวนี้ประตูระบายน้ำท่าเอียดนะครับบ้านโนนทันของผมนี่ครับอำเภอโคกโพชัยนะครับพี่น้อง เพื่อจะรองรับน้ำจาก แม่น้ำชีที่เดินทางมาจากจังหวัดชัยภูมินะครับตอนนี้ได้ยินข่าวว่าทางชัยภูมิทางอำเภอเทพสถิต หรือว่าทางบ้านเผานะครับน้ำกำลังมาแล้วครับลงมาจากเขาแล้วนะครับพี่น้อง เตรียมต้อนรับ น้ำกันทีเดียว นะครับสำหรับพี่น้องอำเภอโคกโพชัยของเฮาครับเช่นเดียวกันนะครับ ด้านหลัง เขื่อนน้อยๆนะครับด้านหลังเขื่อนนะครับพี่น้องน้ำก็ เยอะพอสมควรเพราะว่าแม่น้ำชีตอนนี้กำลังจะหนุนขึ้นมานะครับพี่น้อง นะครับพี่น้องเห็นไหมครับ อันนี้คือท้ายเขื่อนตรงนี้หลังเขื่อนตัวนี้จะน้ำจะไหลลงไปรวมกันที่ แม่น้ำชีนะครับ ซึ่งแม่น้ำชีจากตรงนี้นะครับเขื่อน ตรงนี้ จะ ไปแม่น้ำชีก็อยู่ประมาณ2 กิโลครับพี่น้องไปร่วมกันอยู่แม่น้ำชีพุ่นละครับ นะครับซึ่งแม่น้ำชีตัวนั้นก็จะ เป็นเส้นทาง ชายแดนระหว่างอำเภอต่ออำเภอนะครับระหว่างอำเภอโคกโพชัยกับอำเภอแวงใหญ่อำเภอ แวงน้อยนะครับ ไปทางเมืองพลขึ้นจังหวัดขอนแก่นเฮานี่แหละครับพี่น้องนะครับ เช้านี้ผมขอรายงานสถานการณ์ที่บ้านสมอโนนทัน อำเภอโคกโพธิ์ไชย จังหวัดขอนแก่น ให้พี่ๆน้องๆได้ดูสถานการณ์น้ำ ตอนนี้กำลังมาแล้วเด้อครับพี่น้อง กับพี่น้องหาปลากันระมัดระวังกันด้วยนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกการติดตามทุกคอมเมนต์นะครับ พี่น้อง ฉลวยรายงานครับผม <laughs> สวัสดีครับ